โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เปิดสอนระดับชั้นประถมวัย ประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยจัดการศึกษาทั้งในระบบและตามอัธยาศัย หรือการศึกษาทางเลือก โรงเรียนมีเนื้อที่ 19 ไร่ เขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านสำโรง บ้านโคกจ๊ะ บ้านโคกเพชร และบ้านโคกสวาย อยู่ติดกับวัดสำโรง และชุมชนบ้านสำโรง สภาพชุมชนในเขตบริการนั้นเป็นชุมชนแบบชนบท ผู้ปกครองยากจน มีอาชีพรับจ้าง ทำนา ส่วนมากผู้ปกครองจะไปรับจ้างในต่างถิ่น ทิ้งให้ลูกๆอยู่กับตายาย ญาติๆ ทำให้เด็กนักเรียนที่นี่ส่วนมาก มักจะเป็นเด็กที่ขาดการดูแลที่ดี ขาดความอบอุ่น และอยู่ในความเสี่ยงต่อปัญหาต่างๆ เช่น มารยาท การเอาใจใส่ต่อการเรียน ปัญหาวัยรุ่น เพศศึกษา และยาเสพติด วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พันธกิจ ปรัชญา คำขวัญ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ โรงเรียนจัดการศึกษาในสองระบบ ได้แก่ การศึกษาในระบบ มีนักเรียนในระดับชั้นประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 494 คน ใน 22 ห้องเรียน และการศึกษาตามอัธยาศัย หรือการศึกษาทางเลือก มีจำนวนนักเรียน 231 คน ใน 7 ห้องเรียน รวมนักเรียนทั้งสิ้น 725 คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย หรือการศึกษาทางเลือก โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร เปิดสอนนักเรียนทางเลือกในโครงการ มสพ.ขอโอกาส โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ให้กับนักเรียน ยุวชน ประชาชน ที่ยังเรียนไม่จบการศึกษาภาคบังคับ จะด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม และต้องการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อให้สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต นายยอดชายจุฬารี ผู้อำนวยการสถานศึกษา ย้ายมาดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 เป็นต้นมา การบริหารงานโรงเรียนได้จัดโครงสร้างการบริหารงาน โดยให้บุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมในการใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ โดยชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความร่วมมือ ความช่วยเหลือในองค์กรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร มีบุคลากรทั้งสิ้น 36 คน โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ผ่านการประเมินจากสมศ.รอบ 2 เมื่อวันที่ 22-24 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2553 ส่วนการประเมินสมศ.รอบ 3 นั้น รอรับการประเมินในปีนี้ ในปีการศึกษา 2556 เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2555 ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ และสุขศึกษา มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น นอกนั้นลดลง ในปีการศึกษา 2556 เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2555 ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มสาระต่างประเทศภาษาอังกฤษ และสุขศึกษา มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น นอกนั้นลดลง โรงเรียนได้มีแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทั้งในระบบ โดยทุกสาระการเรียนรู้จะต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 3 เป็นอย่างน้อย และแผนกลยุทธ์ในการดำเนินงานให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมาย ดังนี้ การนิเทศภายในโรงเรียนในแต่ละภาคเรียน ผู้บริหารอย่างน้อย 2 ครั้ง หัวหน้าวิชาการอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง หัวหน้าสาระการเรียนรู้อย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง ครูสาระการเรียนรู้เดียวกันอย่างน้อยเดือนละ 1 ครั้ง ส่วนการนิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัดเป็นไปตามสภาพจริง ครูสอนซ่อมเสริมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 16 น.ของทุกวัน มีการจัดค่ายวิชาการในสาระการเรียนรู้หลัก อาทิ ค่ายวิทยาศาสตร์ ค่ายคณิตศาสตร์ ภาษาไทย และสังคมศึกษา โรงเรียนให้จัดให้วิทยากรนอกมาช่วยสอนเสริมในกิจกรรมต่างๆ เช่น ครูแด หมอจากโรงพยาบาลชุมชน และสภาหมู่บ้านที่ช่วยในด้านเศรษฐกิจพอเพียง มีการส่งครูเข้ารับการอบรม ดูงานเพื่อนำความรู้มาสู่นักเรียน นักเรียนมีการเข้าค่ายต่างๆ ในหลายหน่วยงานที่จัดขึ้น นอกจากนี้โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมตามจุดเน้นและนโยบาย แม่พิมพ์โมเดล ของสพป.สุรินทร์เขต 1 โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ได้ให้ความสำคัญอย่างมาก โดยการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน กิจกรรม โครงการต่างๆ ดังนี้ การจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ มีการบูรณาการกับทุกสาระการเรียนรู้ มีการนำรูปแบบการสอนแบบพิซซ่ามาใช้ในการสอน นอกจากนี้ทางสาระคณิตศาสตร์ได้จัดค่ายคณิตศาสตร์ขึ้นทุกปี ปีนี้เป็นครั้งที่ 6 วัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ และเพิ่มพูนทักษะทางการคิดคำนวณ โดยส่งเสริมนักเรียนไปแข่งขันทักษะความเป็นเลิศทุกปี นักเรียนประสบผลสำเร็จและได้รับรางวัล โรงเรียนได้จัดกิจกรรมแบบบูรณาการในทุกสาระการเรียนรู้ในการเรียนการสอน กิจกรรม โครงการ อาทิ โครงการการเรียนการสอนภาษาเขมร ภาษาอังกฤษ โครงการเปิดการเรียนรู้สู่อาเซียน Spirit of ASEAN จัดขึ้นทุกปี ในปีนี้การจัดงานในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2557 โรงเรียนได้มีการจัดโซนอาเซียนขึ้นในห้องสมุดของโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งสำหรับให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม นอกจากการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามหลักสูตรแล้ว ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมนำเสนอภาษาอังกฤษหน้าเสาธง กิจกรรมวันคริสต์มาส และมีมุมภาษาเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกร้องเพลง อ่านนิทาน เล่นเกม เป็นต้น โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ได้ดำเนินการนำแนวทางประเมินแนวพิซซ่า คือ การรู้เรื่องทั้ง 3 ด้าน เข้ามาใช้ในห้องเรียน โดยใช้ภาษาไทย หรือการรู้เรื่องการอ่านเป็นเกณฑ์ โดยทางโรงเรียนได้เน้นให้นักเรียนได้อ่านหนังสือพร้อมกันทุกคน ในชั่วโมงแรกของวัน จัดทำบันทึกการอ่านให้นักเรียนทุกคน ครูจัดทำใบความรู้ เป็นใบความรู้ที่มีบทความ นิทาน บทกลอน หรือเพลง จากวารสารหนังสือพิมพ์ เป็นต้น ในด้าน ICT โรงเรียนได้พยายามจัดหาเทคโนโลยีทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ค้นคว้าต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เช่น จัดให้มีห้องเรียนคอมพิวเตอร์จำนวน 2 ห้อง มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตถึง 2 เครือข่าย คือ 1. อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แบบสายใยแก้วนำแสง ความเร็ว 30 เมกะบิต ใช้ในการเรียนการสอน การบริหารมีระบบ Wi-Fi กระจายไปทั่วโรงเรียน 2. อินเทอร์เน็ตในโครงการแท็บเล็ต PC การเรียนการสอนตามโครงการแท็บเล็ต PC ซึ่งดำเนินการอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 และ 3 โรงเรียนจัดหาเทคโนโลยีมาเอื้อต่อการเรียนการสอนประจำห้องเรียนต่างๆ เช่น โปรเจคเตอร์ โทรทัศน์จอ LCD โครงการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียม การใช้แอปพลิเคชัน LINE เพื่อช่วยในการบริหารงานสำหรับให้ผู้บริหารและงานต่างๆ ได้ใช้ในการสื่อสารสั่งการ จัดทำเว็บไซต์โรงเรียนคือ www.samrong.eduthai.net เพื่อประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ข่าวสารของโรงเรียน โรงเรียนจัดให้มีขวัญกำลังใจแก่บุคลากรที่สร้างชื่อเสียงหรือประสบผลสำเร็จ และจัดให้ครูได้ศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มพูนความรู้ทุกๆปี โรงเรียนยังได้บูรณาการการเรียนการสอนจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สู่ชุมชน ได้อย่างสอดคล้องความต้องการของชุมชน ภายใต้โรงเรียนดีศรีตำบล มีโครงการดีเด่นต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่ในชุมชนที่เป็นชนบท การจัดการศึกษาจึงต้องมีการบูรณาการกิจกรรมการเรียนการสอน ให้สอดคล้องและสอดรับกับสภาชุมชนบ้านสำโรง ที่มีนโยบายในการใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต โดยมีการรวมกลุ่มสนใจเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆ อาทิ การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงจิ้งหรีด การปลูกผักปลอดสารพิษ ทุกบ้านจะต้องปลูกพืชกินได้อย่างน้อย 5 อย่าง เป็นต้น โดยนักเรียนจะต้องเข้าฐานการเรียนรู้ต่างๆที่ตัวเองสนใจ แล้วกลับมาปฏิบัติที่โรงเรียน เช่น การเลี้ยงกบ การเพาะเห็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา ปลูกผัก เป็นต้น 2. กิจกรรมการส่งเสริมการออม กิจกรรมการส่งเสริมการออมของโรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ส่งเสริมให้เด็กรู้จักการออมทรัพย์ตั้งแต่เด็กๆ โดยนักเรียนตั้งแต่ชั้นป.4 ถึงม.3 นำเงินออมมาฝากกับครูประจำชั้น เพื่อนำฝากต่อสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสุรินทร์ต่อไป เป็นการออมระยะยาว เด็กจะถอนได้เมื่อจบการศึกษาหรือย้ายออก โครงการเริ่มตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา 3. โครงการธนาคารขยะรีไซเคิล โครงการธนาคารขยะในโรงเรียน เป็นการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและครู มีความรู้ในการคัดแยกขยะที่ถูกต้องและเหมาะสม เป็นการลดขยะในโรงเรียน สามารถนำขยะที่เหลือใช้มารีไซเคิล ปลูกฝังจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม ทั้งในโรงเรียนและชุมชนต่อไป 4. โครงการนาฏศิลป์เอกลักษณ์ไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ผสมผสานการปฏิบัติตามหลักวิชาการ สืบสานประเพณีวัฒนธรรม สร้างสรรค์งานสุนทรี มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีความตระหนักถึงความเป็นไทยและมีจิตสำนึก และแสดงให้เห็นถึงความเอกลักษณ์ที่เข้มแข็ง 5. กิจกรรมการเรียนรู้เพศวิถีศึกษารอบด้าน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบเพศวิถีศึกษารอบด้าน ได้รับงบประมาณสนับสนุนสื่อ มาจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เพศวิถีศึกษา จากมูลนิธิสร้างความเข้าใจเรื่องสุขภาพผู้หญิง มูลนิธิขวัญชุมชน 6. โครงการการเรียนการสอนภาษาเขมร โครงการการเรียนการสอนภาษาเขมร เป็นโครงการเพื่อสังคม และสอดคล้องกับกฎบัตรอาเซียนและนโยบายของรัฐบาลไทย ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านและกลุ่มประเทศอาเซียน โรงเรียนจึงจัดให้มีการเรียนการสอนภาษาต่างประเทศ คือ ภาษาเขมรเพิ่มเติม และให้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน ประเทศใกล้บ้าน 7. โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมหลาย ๆ ด้านในระบบดูแลนักเรียน อาทิเช่น โครงการสื่อสารเชิงบวกสำหรับผู้ปกครอง โครงการอบรม ฐานคิด เพศวิถีศึกษา สำหรับครูโรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร โครงการเยี่ยมบ้าน 8. โครงการเปิดการเรียนรู้สู่อาเซียน Spirit of ASEAN โรงเรียนบ้านสำโรงโคกเพชร ได้มีการจัดโครงการเปิดโลกการเรียนรู้สู่อาเซียน Spirit of ASEAN เพื่อจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับความรู้ ความเข้าใจ ในด้านสังคมและวัฒนธรรมที่สอดคล้องกับกฎบัตรอาเซียน และนโยบายของรัฐบาล ผลักดันการดำเนินการด้านการศึกษาของประเทศไทย ให้สอดรับต่อการเป็นประชาคมอาเซียน โดยมีการแสดงต่างๆของนักเรียน ครู บูรณาการจากทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในกรอบของอาเซียน ความภาคภูมิใจที่โรงเรียนได้รับ ความภาคภูมิใจที่ครูได้รับ ความภาคภูมิใจที่นักเรียนได้รับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยม และให้ข้อเสนอแนะโรงเรียนของเรา